สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปนายนาพาเลาะค่ะ จะเป็นคลิปในคอนเซปต์ที่พาท่านผู้ชม มาดูของสวยๆ งามๆ ของแปลกแนวความคิดไอเดียจากไต้หวันนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศ แล้วก็ลักษณะการจัดนะคะ สะพาน แทนที่เขาจะทำตรงๆค่ะ โค้งไปโค้งมาเพื่อที่จะได้เดินออกกำลังกายนะคะ ลักษณะข้างๆขอบสระค่ะนี่ มันก็จะมี พื้นดินตรงนู้นค่ะที่มองเห็นนั่นจะเป็นร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำ ทำรอบๆสระไว้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำไม่ลึกนะคะ นี่ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ เขาเรียกอะไรดีเอ่ยภาษาไทยโอ้ย โพนสารคามก็แล้วกันนะคะ นี่จัดสวนมีต้นนี่ ถ้าเป็นไอเดียของนะทางช่องนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นเถียงนาน้อย นี่ค่ะเขาปลูกข้างๆเดี๋ยวจะพาดูข้างขวาก่อนนะคะลักษณะไอเดียของเขา เดี๋ยวเราค่อยไปดัดแปลงสระที่เมืองไทยเราค่ะถ้าท่านผู้ชมใครนะคะที่ขุดสระไว้แล้ว ไม่ต้องทำให้ลึกมากนะคะเราสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงอะไรอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะเนี่ย นี่เลยค่ะ บัว โหยดอกนี้สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เลย สีชมพู เขาน่าจะเรียกเหรียญฮวานะคะเหรียญฮวา เหรียญฮวา โอ้เหรียญฮวา
你看
โอ้
那个乌龟啊，很小。好，又来了嘞！你看，
อ๋อนี่ค่ะถ้าสระบัวถ้าเราปลูกสระบัวเยอะๆก็จะเป็นดอกสีชมพูเลยนะคะทับฝั่งนี้ออกดอกพร้อมๆกันเยอะๆมากเลย
有一个乌龟，你看，小小的乌龟。
นี่ค่ะถ้าได้เลี้ยงปลานะคะนี่
还有这个那么小的乌龟，你有没有看到？
เยอะอู้กุ้ย
很小啊，小 baby。
นะคะนี่ค่ะถ้าเราก็จะเลี้ยงปลานี่ค่ะเป็นบรรยากาศ
他要找你吃东西，
เจ้า我吃东西我没带东西来
也不能吃，也不能给他吃东西。
不能给他哦不能哦ที่ไต้หวันเขาห้ามด้วยนะคะ
不行。啊，你看他们全部来了。
โอ้มีปลาเยอะเลยค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นสระน้ำที่เมืองไทยนะคะมีไอเดียดีๆอย่างนี้ค่ะ
他讲话跟老板娘一样啊。
啊，对呀，在大陆，大陆，你叫大陆。
不我泰国的
哦，对。
啊，泰国的电话。
对对对 <laughs> นี่ค่ะเขาจะจัดนะคะ
啊，你看很多嘞。
很多
那卡是卡。
全部来来来。
นี่ค่ะเอาเขาเรียกน่าจะเป็นตาข่ายเหล็กนะคะมากั้นไว้ทำอย่างนี้
你说没得卡，没得卡，没得。
看到你的颜色。
โอ้ตรงนู้นค่ะมีอูกล้วยเดี๋ยวนี้ค่ะโอ้ให้ดูชัดๆนะคะมีเต่าด้วยเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่า
有乌龟，乌龟。
你看他来。
นี่ค่ะอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะเขาจะทำแบบนี้ค่ะ นี่
他朋友没有来介绍给他看。
<laughs>
等一下他会叫你带他来哦。
哇，你看，你看。
โอ้นี่ค่ะเลี้
全部来这里啊！
ยงปลา
你人在这里，他会跑到这边来。
เสื้อ โอ้เขาบอกว่าปลานะคะคนไปไหนปลาก็อยากดูคนค่ะคนก็อยากดูปลา
这里很多。
你人在这里，他马上跑到这。
เสื้อหานะหัวจันโอ้ยหาตู้ อ๋อนี่เลยนะคะเราไม่ต้องเลี้ยงเขาในอ่างเลยค่ะเราเลี้ยงเขาตามธรรมชาติเลยเข้าท่าเข้าท่า
没有怕你啊，老大，
<laughs>
他没有怕你。
没有怕我说很好的想法，这个
我说好，我说好怕，怕没有，他不怕你。
不怕我哈นี่ค่ะ ถ้ามองอย่างนี้สวยใช่ไหมคะทำเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ ปลาก็จะไม่เข้ามากินบัวนี่นะคะ
小
นี่โอ้ย
小乌龟，
เฉียวอู้กล้วยเฉียวอู้กล้วยก็คือเต่าค่ะ
大王啊！
เต่า
他们进不来了，你看。
รู้สึกจะเป็นปลานิลหรือปลาในนะคะ ที่นี่เขาห้ามนะคะห้ามให้อาหารปลาแล้วก็ห้ามจับปลาห้ามเด็ดดอกไม้ห้ามอะไรค่ะลักษณะจะมีป้ายอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งของสะพานของสระน้ำเป็นอย่างนี้นะคะนี่ นายนาพาเลาะวันนี้ก็ได้ไอเดียนะคะ เลี้ยงปลาแบบไม่ต้องน้ำลึก แล้วไต้หวันเขามีไอเดียนะคะที่ว่าน้ำจะต้องไม่นิ่งใช่ไหมคะไม่ใช่น้ำขังอยู่ในสระนี่ค่ะสังเกตท่านผู้ชมจะมีท่อนะคะให้การน้ำหมุนเวียน นี่เลยไอเดียสระตื้นๆของไต้หวันนี่ค่ะโอ้ my god ไหลแล้วไหลแล้ว ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่นะคะปลาเล็กปลาน้อยนี่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะคะ ข้างๆร่องเขาจะทำให้มันลึก ข้างๆจะลึกมากหน่อย กลางๆก็ไม่ลึกมากนะคะ นี่เลยค่ะ ไอเดียการจัดสวนน้ำที่ไต้หวัน เข้าท่าเข้าท่า โอ้ นี่ค่ะ อ๋อ เป็นการเลี้ยงปลาไว้ดูเล่นนะคะ ถ้าบ้านเราเลี้ยงไว้กินก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติมากๆเลย นี่ค่ะ เขาทำเกาะกลางน้ำไว้ด้วยตรงนี้ นี่ ถ้าเอาไปทำที่เมืองไทยนะคะ ตรงนี้ก็ดัดแปลงเป็น เถียงนาน้อยก็แล้วกันค่ะ ไปดัดแปลงเป็นเถียงนาน้อยอยู่สารคามค่ะ นี่ แล้วเขาขุดไม่ลึกนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ มาไม่ทัน เมื่อเช้านะคะ เขาจะปล่อยน้ำตรงนี้ค่ะ ก็คือให้น้ำไหลหมุนเวียน น้ำมันก็จะไม่นิ่งใช่ไหมคะ เขาขุดรอบๆสระเลย อย่างนี้ค่ะ ก็คือตรงนี้ นี่เลยนะคะ บรรยากาศ นี่ค่ะ ไอเดียจัดสวนที่ไต้หวันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องนางแม่พาเลาะ นายนาพาเลาะนี่ค่ะเขาคนไต้หวันเขาอารมณ์ดีมากเลยค่ะ เขาก็มา ไอเดียสะพานร่มเย็นกับศาลากลางน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้านายนาพาเลาะจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรกันต่อ เดี๋ยวก็ตามต่อในคลิปต่อไปนะคะ ฝากช่วยกดติดตามด้วย เผื่อว่าจะมีไอเดียอะไรดีๆจากไต้หวันมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีอยู่ดีมีสุขนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเสียงนกด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ